ครับ สวัสดีครับ Go and Flow คลิปนี้เรามาเจอคนพิเศษอีกแล้วนะครับ อีกท่านหนึ่งตอนนี้เราอยู่ไม่ใช่ในเขาใหญ่หรือที่ไหนนะครับ เป็นสวนในกรุงเทพมหานครเรานี่เองนะครับ วันนี้คนพิเศษอีกคนหนึ่งนะครับ ที่เราจะพามาพบนะครับ ก็มีของสะสมมากมายที่น่าสนใจนะครับ ก่อนอื่นก็ฝาก Subcribe.Like Share Go and Flow ก่อนนะครับอ่ะตอนนี้มาเจอกันแล้วครับแต่แรกขอพี่หนูครับพี่หนูครับเจ้าของที่ครับของบ้านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับพี่บอมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอมเป็นเป็นตัวสื่อสารนะสื่อสาร
พอดีผมสนิทกับพี่หนูไงก็เลย
สวัสดีพี่หนู ครับ
<chuckles>
ครับก็วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่ที่ได้มามามาเยี่ยมชมที่บ้านนะครับ
ครับผม
พี่หนู
ยินดีครับ
ก็เท่าที่เข้ามาก็เห็นอะไรหลากหลายมากมายเลย
ครับ
นะครับ ก็คือรถก็มีเกือบทุกประเภทนะครับใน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 นี้นะครับก็อยากจะถามดีกว่าว่า
<chuckles> ครับ ครับ
พี่หนูสะสมอะไรบ้างเอาเอาเป็นชนิดก่อนชนิด
เอ่อ
รถ
จะไอ้ไอ้ไอ้ที่ชอบมาก
ประเภทไหน
ๆ ก็คือรถ
ครับ
นะครับ ก็คือผมก็ชอบ เอ่อ ชอบ ชอบรถเก่า เรียกว่าสไตล์
ครับ
Vintage ก็ได้
Vintage ครับ
เพราะ เริ่ม มันก็เริ่มเล่น เล่นแล้วมันก็ถอย ๆ ลงมาเรื่อยๆ
ครับ
ยิ่งเล่นยิ่งเก่า ยิ่งเก่า ก็เลยมาหลงรัก ที่มาหลงรักก็คือพวกโฟล์ก
โฟล์
เริ่มด้วย เริ่มด้วยโฟล์กนะครับ
ครับ
มา มาเล่นโฟล์ก แล้วก็ได้ ตอนนั้นได้จอไข่ หนึ่งเก้าเก้าห้า หนึ่งเก้าห้าห้ามา
อ๋อ นี่คือเป็นโฟล์กตู้ใช่ไหมไม่ใช่โฟล์ก
โฟล์ก โฟล์กเต่าจอไข่มา
โฟล์กเต่าโฟล์กเต่าโอเคโฟล์กเต่าครับ
หนึ่งเก้าห้าห้า ก็เลย ก็เลยเป็นที่มาของ ของจุดเริ่มอะแต่จริง
ครับ
ๆ ผมเองอะตั้งแต่เด็ก ๆ อะ สมัยนักเรียนผมขับโฟล์กเต่ามาอยู่แล้ว
อ๋อครับ
นะครับ แล้วก็เลยในที่สุดก็พอมาได้โฟล์กเต่า หนึ่งเก้าห้าห้า ปุ๊บ พอหลังจากนั้นมันก็เลยขยาย ขยาย ขยายพันธุ์มาเป็น มาเป็น เป็นโฟล์ก อ่า Double Cab ปีหนึ่งเก้าหกสาม
ครับ ครับ
แล้วก็ Double Cab ปีหนึ่ง อ่า แล้วก็เป็น เป็น Camper ปีหนึ่งเก้าหกเจ็ด
ครับ
แล้วก็จะมีอีกคันหนึ่งปีเป็น Single Cab ปี หนึ่งเก้าหกห้า นะครับ อันนี้ก็คือสาย สายโฟล์ก
สายโฟล์ก
ก็คือชอบ ชอบ Vintage จะชอบชอบ
ครับ
ชอบดีไซน์ ชอบอะไรมันอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยเป็นที่มามันก็เลยบ้าไปอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แล้วมีอะไรครับนอกจากสายโฟล์ก
ก็คือมีสายโฟล์ก แล้วก็จะมีพอ พอขับโฟล์กเนี่ย ก็คือเราก็ขับแล้วมันก็ไม่ได้ มันเก่าแล้วมันก็ไม่ได้ไปไกลมากนะแต่ว่าเราก็ทำดีทุกคัน
อ่ามันมันก็ <laughs> ครับ
คันนี้จะได้เป็นคันที่ไป ไปบ่อยกับ กับภรรยาเยอะที่สุด คือไปนอนไปจอดนอน
อ๋อ
มันเป็น camper มันเป็นรถนอนนะครับ แล้วพอเรานอนได้สักพักหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ย ไปได้ไอ้เจ้าไอ้ Land Cruiser จี
ครับ
เอ็กซ์ แปดสิบ ยู เอ็น มา ก็ขับ เออ มันขับดี เนี่ยน้องเนี่ยเป็นคนแนะนำนะ
อ่า
น้องบอมเนี่ยฮะ แล้วก็ แล้วก็ขับดีก็เลย เอ้ย ติดใจ ก็ไปทำกับพี่แอม ที่ เอ็มเก้าสิบห้าเขาก็
อ่านี่นะ
คือแกหลงเสน่ห์
เขาหลงเสน่ห์รถ
อ่า
รถรถที่เป็นอ่า four wheel แล้วมันลุยได้มันไปได้มันไปได้ไกลกว่ารถพวกนี้
อืมครับใช่ใช่ใช่ก็
พวกนี้ก็ไปได้โอเคโอเคนี้ก็ไกลนะไปไปไกลไปปราณบุรีไปปราณบุรีหลายรอบนะครับ
แอร์เย็นวิ่ง
แอร์เย็นแอร์เย็นพวกนี้แอร์เย็นครับใช่ทุกคน
ผมว่าพี่หนูแกหลงเสน่ห์รถที่ใช้งานง่ายเพราะว่าพอเล่นรถโบราณอยู่เนี่ยแล้วมาเจอรถแบบนี้เนี่ยมันพลิกเลย
อ่า ใช่ใช่มันมันมันสบายกว่าเยอะ
ใช่ พอเรา มันมันเริ่มสบายขึ้นมันเริ่มสบายขึ้นพอสบายขึ้นพอขับนี่อยู่พักหนึ่ง ในที่สุดก็ จับพลัดจับผลูยังไงไม่รู้มาเจอพี่บอม
อ่า
นั่งเล่นกันมาที่เชียงใหม่
อ๋อขับ คันนี้ไม่โดนป้ายยาจากทางบอม
แค่โทรถามกันนะ
โทษครับ
แค่ทายแค่ถามกัน
ว่าบอมซื้อได้ไหม
อ่
เออ
รถอะไรยังไงมันอะไร
า
นี่เล่นยู
ยังไง
เอ็น ยุคแรกๆป่ะที่ที่
ใช่ครับก็เล่นเล่น
พวก ยูเอ็นมันเพิ่งมาฮิตช่วง
ใช่
เล่นมาเล่นเล่นมาตอนที่ตอนที่ผมทำโรงรถ
หลังๆเลย อ๋ออ่าตอนนู้นอ่าตอนนู้น
อ่าแกก็โทรปรึกษาผมบอกได้พี่ได้หมดเลย
เออ
อะไรมีอะไรมีอะไรมีข้อดีข้อเสียบอกหมด
อ่า ครับ
พอแกได้ใช้จริงๆแกชอบ
ติดใจ
อ่า
นี่คือต้นเหตุทำให้รถ ยูเอ็นแพงนะเนี่ย
นี่ต้นเหตุ ฮะแต่ไม่เป็นที่ปรึกษาที่ดีด้วยฮะเพราะเขาเขามีเขามีเพื่อนเพื่อนที่คอยดูแลรถซึ่งทำให้เรามั่นใจ
ครับ ครับ
แล้วเราใช้รถเราก็ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
นะครับแล้วพอหลังจากนั้น ก็ได้มาเจอคราวนี้ก็คือ อันนี้คือ
จุดเริ่มต้น
คือ จุดเริ่มต้นที่มา
เป็น ไรแล้วว่าสายนี้เหมือนกันป่ะ
Land Rover สายนี้ฮะก็คือก็ไปได้รถพี่บอมมาเนี่ยฮะ
คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับ
ต้องเล่าพี่บอมต้องเล่า
พี่หนูฝากผมหา
อ่า ครับ
ผมบอกแล้วผมจะไปหาที่ไหนคือมันไม่
อ่า
รถมันน้อยมากในเมืองไทย
อ่าอ่าใช่
ก็คุยไปผมก็โทรบอกว่าอ่ะพี่โทรไปหาน้องคนนี้โทรไปหาคนนี้
อ่า
บางคันก็ไม่ขายบางคันก็ราคาเราซื้อไม่ไหว
ครับ
อ่ะ ผมก็ไม่รู้เป็นไงอยู่ๆเหมือนโดนพี่หนูกล่อม หรือพี่จะเอารถผม
อ่า
แกพูดกลับมาปุ๊บเลยว่า
ไม่รู้ไม่รู้ใคร
เอา
อย่าพูดเล่นนะ
กล่อมใคร
นั่นนะคือจุดเริ่มต้นของพอมาเป็น
<laughs>
Land Rover แกก็เลยบินไปหาผมที่เชียงใหม่แล้วขับกลับเลย
อ๋อ
คือจุดเริ่มต้นของของ Defender แล้วแกก็รู้สึกว่าคันนี้ยังไม่ทำให้แกหายคัน
อ่า
แกก็ปรึกษาต่อว่าเฮ้ยมีอีกคันนึง
อืม
น่าเก็บไหมโอ้น่าเก็บพี่
อ่า
ก็เป็นรถของรุ่นน้องเหมือนกันที่รู้จักกันเหมือนกัน
ครับ
ครับ
รู้จักกันอยู่แล้วผมก็บอกคุยกันเองเลยครับ
ครับ
ครับ
จนวันนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ทุกคันเนี่ยคือพี่หนูก็เป็นอาจารย์ผมในหลายๆเรื่องในเรื่องอย่างโฟกผมเพิ่งลงมาเล่นจริงจัง
อ่า ครับ อ่า
ก็ปรึกษาแก พออันนี้ผมเล่นอยู่แกไม่รู้แกถามผมผมก็แบบเราก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ
ครับก็สลับกันนะฮะ
อ่า
ประมาณนี้
คือรัก
อันนี้สม
ชอบเล่นของเหมือนกัน
ครับ
อ่าประมาณ
ครับ
อันนี้ลงรถทรงเสน่ห์ใช่ไหม
ใช่
ลองรถทรง
อันนี้ไม่เถอะ
ครับ
เสน่ห์ฮะไอ้ลองรถทรง
ครับ
เทปแรกเราเลยนะลงรถทรงเสน่ห์
เสน่ห์ ใช่
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของการที่
อ่า
คุยเรื่องของเล่นกันเพราะเราชอบกันหมดอยู่แล้ว
แล้วก็ชอบสาย เอารถอ่ะเอารถก่อนรถ
รถ
ก็มีสองประเภทนี้
แค่สองประเภทแล้วก็แล้วก็ ประเภทนี้ประเภทนี้แล้วก็มีคันก็คือเป็น Porsche
ครับ
Porsche เก่าอ่ะหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เป็น horn grille ก็มี Porsche อยู่คันหนึ่ง
รถซิ่งไม่มีรถซิ่ง
รถซิ่งไม่มีเมื่อก่อนมีนะเมื่อก่อนบ้าซูบารุ
อ่ะเมื่อก่อนเมื่อก่อนเห็นได้ข่าวอยู่ทีมออฟเซ็ต
เออมีรถมีคันหนึ่งรถ รถภรรยาขับซูบารุ
อ๋อครับ
อ่า
เมื่อก่อนอยู่ออฟเซ็ต
ครับ
ขับโฟล์กเต่า
อ๋อ ตัวเต่าเทอร์โบ
พวกซิ่งซิ่งกันหมดครับเด็กโรงเรียนนี้
ครับ ครับ
ครับ
อ่ะรถแล้วมีอะไรที่
อาจจะมีไอ้พวกที่ผมผมที่ผมชอบก็คือแก้วเป็นแก้วไฟคิงเนี่ย มันเป็นแก้วก็ของเก่าอีกครับมันมีตั้งแต่ปีตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าห้าศูนย์
อ๋อ ครับ ครับ
ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆคือเขาจะเป็นแก้ว แก้วกาแฟเนี่ยแหละฮะ
ครับ
ซึ่งมันจะมีอันนี้เขาเรียกว่าเป็นสีเจดเป็นสีหยก
ครับ
นะซึ่งในที่สุดมันมีแบบเป็นลายก็มีลายรถโฟล์กลายรถอะไรเยอะแต่ในที่สุดอะหลังจากที่ผมเล่นมาเนี่ยผมชอบลายหยกผมว่ามัน
อืม เออมาดูอ่า
ชอบมันดูแล้วมันเรียบๆแล้วสวยก็เลยตอนหลังก็เลยเน้นเน้นมาทางแก้วหยกก็จะมีมันก็จะบ้าๆเล่นไปเรื่อยๆฮะเหยือกเหยือกอะไรก็ซื้อไปแล้วก็แต่ว่าพวกนี้ผมตอนเช้าผมดื่มกาแฟผมก็ใช้แก้วนี้ดื่มนะกับแฟนผมก็ใช้แก้วนี้
ครับ อันนี้เข้าเตาเข้าเตาได้เลยนะ นะฮะ อ๋อ
ครับ ก็ประมาณนี้
อันนี้เป็นของประเทศอะไรนะ
ของอเมริกาครับ
อเมริกาเลยใช่ไหม
ตั้งแต่หนึ่งเก้าห้าศูนย์เนี่ยเนี่ยหนึ่งเก้าห้าศูนย์หมดหนึ่งเก้าหกศูนย์อะไรเงี้ย
โอ้โห แล้วตอนนี้ก็ประเทศ
ยังมีขายอยู่ยังมีเขาเขาก็ยังมีเล่นอยู่ครับ
ยังมีขายอยู่เลย โอ้เล่น
มันมีผลิตใหม่ด้วยใช่ไหมพี่
มีญี่ปุ่นฮะ
ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นได้ลิขสิทธิ์ไปผลิตใหม่
อ๋อเหรอฮะ
เขาก็จะเล่นแบบดั้งเดิมกันจริง
โอ้
ใช่ใช่เราก็ชอบแบบ
อันนี้ตก
ๆอันนี้ผมหัดอยู่
ชอบชอบเดิมๆ
ตกแล้วแตกไหม
ตกก็แตก
แตก
แตก
ครับแตกแตก
ฮะแตกฮะ
เดี๋ยวมันหนาเลยเกิน
ตก
แตกฮะ
หนามากเลย
ตกตกตกตรงนี้ไม่แตกกันตรงนี้ไม่แตก
<laughs> อ่ะแล้วมีอะไรครับนอกจาก
อ๋อก็พวก
มอเตอร์ไซค์พี่ก็เล่น
เอ่อ
มีแลมเบตต้า
ว่าผมพอมาเล่นผมก็มีพวกสายก็เล่น camping บ้างพออย่างนี้พวกก็เล่นพวกมีตะเกียงบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยมีอ่ะ
ครับ
อืมไม่หน่อยครับ
มีไอ้โม่กาแฟผมผมชอบกินกาแฟ
<laughs> ครับ
ชอบทำกาแฟ drip
ครับ
นะฮะก็ทำทำกินทุกวันกินทุกเช้าก็ทำกินกับภรรยาเนี่ยฮะ
โอ้ต้องใจเย็นมากนะ <chuckles>
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ก็ใช้กาแฟพี่บิ๊กนี่แหละ
เออครับ
ใช้กาแฟพี่บิ๊กด้วยกาแฟโน่นนี่เราก็ลองกันไป
ครับ
นะครับก็ drip แล้วก็มีช่วงก็บ้าไอ้โม่โม่กาแฟวินเทจฮะ
อ่าหม้อกาแฟครับ
ก็ก็ก็เล่นนิดนิดหน่อยหน่อยตามสไตล์ ครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ก็มีของคุณพ่อแหละฮะอยู่คันเดียวเป็นแลมเบรต้าแต่ก็ไม่ค่อยได้ขี่อะฮะแต่ว่ามันก็เป็นของเก่าเหมือนกันนั่นก็ปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เหมือนกัน
อ๋อ ครับ อ๋อ
นะครับชอบแนวดีไซน์ชอบอะไรของมันไม่รู้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเหมือนกันก็
โคมไฟแกก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยแกก็เล่นแบบ
ชอบ โคมไฟ นาฬิกากล้องก็ชอบกล้องผมก็ชอบผมก็
ครับ
นาฬิกาเก่า
เล่นนาฬิกาเก่าแล้วก็กล้องก็ชอบชอบถ่ายรูปอยู่แล้วก็ใช้พวก
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
Rolleiflex ใช้พวก Leica อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เพราะเคยส่องใน Facebook นี่มีมีสารพัดอย่าง
ใช่ครับ
ใช่ใช่
พี่
<laughs> มี
ใช่
หนูพี่หนูเล่น
มี
มันก็มี
เล่น
เลยระบุไม่ได้ว่า
เราก็เหมือน
ทุกอย่าง
หลักๆเป็นอะไร
เหมือนเหมือนเด็กผู้ชายนะฮะก็เล่นเล่นอย่างไรนิดหน่อยไม่ไม่ได้รู้เยอะหรอกครับก็เล่นไปตามความสนุกก็เล่นแล้วมัน
ครับ ครับ ครับ
สนุกและอีกอันหนึ่งที่ชอบแนว Vintage ของรถเนี่ยสาเหตุที่เล่นเพราะว่า มีประสบการณ์คือว่าหลังจากที่เราเล่นรถใช้รถนอกจากเราเสพ ดีไซน์เสพ engineering เสพความสุขแล้วเนี่ย
ครับ
มันราคามันขึ้นแบบนี้เลย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ราคามันขึ้นแล้วผมผมผมรถที่ผมขายไปเนี่ยราคามันขึ้น
ครับ
คือใช้แล้วใช้แล้วได้กำไร
ครับ
ได้กำไรแบบกำไรไม่น่าเชื่อ
ครับ
กำไรดีก็เลยเออใช้ก็ดีมีความสุข
เออก็นะ เบื่อก็ขายได้ <chuckles>
อ่าใช้ ใช้ใช้รถ Vintage ก็ต้องทำใจหน่อยนะบางทีเราก็ต้องขับขับไปก็ เสียก็รถสไลด์เราก็มีเบอร์รถสไลด์สมัยนี้ง่ายกว่าจะแต่ละคันเนี่ยกว่าจะกว่าจะมาสมบูรณ์ได้ก็ขึ้นรถสไลด์ยานแม่มาหลายครั้งเหมือนกัน
แล้ว <chuckles> เออถามหน่อยดิผมเห็นมี Land Rover อ่ะ มันซ่อมที่ไหนครับไอ้รุ่นรุ่นประเภทนี้
มีครับมีมีมีทั้งศูนย์ตอนนี้มีศูนย์บริการของของ
มีมีใช่ไหม
Land Rover เลย
ครับ
แล้วก็มีอู่นอก
ครับ
ที่ ซ่อมกันมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วเขาก็เก่งทางด้านนี้คือจริงๆที่ไหนก็ได้
อืม ครับ เพราะฉะนั้น
ครับ
ใช้ Land Rover รุ่นเก่าไม่ต้อง
ก็
กลัว
รุ่นเก่าก็จะมีทั้ง เป็นคนที่ restore เต็มสูตรเลยมีของ
ครับ
เอ็น โอ เอส หลายๆชิ้นลูกสูบใหม่อะไรใหม่ซึ่ง
ครับ อืม
ก็พวกผมก็จะรู้จักกันอยู่ก็คือแลกเปลี่ยนความรู้
ครับ
แลกเปลี่ยนอะไรช่วยกันหาของอะไรอย่างเงี้ยฮะถึงเวลาก็ยกหูหากันว่าอ่ะคนนี้เข้าไปอู่นี้อ่ะเราหาอะไรเราเราจะรู้ว่าที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยโอเค
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ แต่ว่าเห็นหลายคน เคยอยากจะใช้แล้วบางทีเห็นเขามาบ่นว่าเขากลัวเรื่องอะไหล่เรื่องปัญหา
ใช่
อันนั้นอาจจะเป็นรุ่นเก่าถ้าเกิดรุ่นเก่าเนี่ยถ้าทำไม่ถึงแน่นอนทำไปซ่อมไป
ต่างๆนานา เออมันก็เป็นใช่
ถ้าอยากให้ดีทำทั้งชุดก็เห็นเขาใช้กันดีนะครับ
ครับ อืม
เพียงแต่ว่าอย่างสองคันนี้
ครับ
เป็นรุ่นท้าย
ครับ
ของ body นี้
ครับ
ซึ่งเป็นตัวหายากที่สุดของโลกแล้ว
อืม
นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมที่พี่หนูพูดว่ารถแต่ละคันที่พี่หนูเล่นเนี่ย เฮ้ยมันกำไรซึ่งผมมองว่าโดยโดยความเป็นจริงเนี่ย
อ่าเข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 า ใช่ใช่
คำว่ารถมันลดกันทั้งนั้นเท่าที่คนจะรู้จัก
อ่า ใช่
แต่ที่เล่นๆกันอยู่เนี่ยมันขึ้นจริงๆฮะ
เขาเลือกถูก
มันขึ้น
ใช่
เขาเลือก
จริง
ถ้าเกิดเลือกถูกใช่ใช่
ให้ถูก
ๆมันขึ้นจริงๆ
ใช่คืออย่างอย่างอย่างที่ใช้ ที่สำคัญรถพวกเนี้ยมันต้อง service มันต้องดีนะฮะ
ครับ
คือคนที่ดูแลเราเนี่ยมันต้องได้คือถ้าเกิด
ครับ
ถ้า service ไม่ดีเราก็เล่นต่อไม่ได้
ครับ
ถูกฮะถูกฮะ
อย่างโฟกพวกผมโฟกผมเนี่ยคนที่ service ก็คือเป็นเอ่อหกสิบเจ็ด Garage ชื่อเบียร์ซึ่งเขา
ครับ
service ดีมากงานดีนิสัยดีราคาเป็นกันเอง
อืม
และในส่วนของ Land Rover เนี่ยเอ่อ
ครับ
ก็เขาก็แนะนำก็ไปอู่อ่าพี่ประชัน
อ๋อครับ
นะประชันซึ่งเป็นคนกับรุ่นเก่าแล้วหมายความว่าเขา
ครับ
service เขากว้างเขาเป็นน่าจะเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะ
ครับ ครับ
ก็สลับกันนะพี่หนูบางทีเราก็เข้าศูนย์ของคุณบีอะไรอย่างเงี้ยฮะก็มีคือเราก็ไปได้หมดบางทีเรา
สลับกัน ใช่ ใช่ใช่
ครับ
ก็ไปสั่งอะไรจากศูนย์บางทีก็ ทางไหนเร็วกว่า
อ๋อศูนย์รถเก่ายังรับสั่งอะไร
ใช่ ศูนย์ศูนย์รับรับสั่งฮะ
มีฮะพวกนี้พวกนี้ยังสั่งได้อยู่ครับ
พวกนี้สั่งครับ
แต่ส่วนใหญ่ที่
มี
<chuckles> มันไม่ไม่ค่อยรับสั่งนะศูนย์
มีฮะตอนนี้มี
เหรอ
ใช่ใช่
ตอนนี้มีเพราะคุณบีแกก็เล่นรถด้วยแกก็
ครับว่าแต่แต่หมายถึงว่ายี่ห้ออื่นเขาจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เดี๋ยวต้องหาซื้อเอง
ใช่ใช่ครับ
แต่ที่ว่านะรถเก่าต้องซ่อมให้มันเสร็จให้มันถึง
ใช่พอพอ
นะครับมันก็ใช้ยาวๆไป
พอซ่อมเสร็จเขาก็ใช้ได้จริงๆ
ครับ
นะฮะใช้ได้จริงๆนะฮะผมว่ามัน
ครับ ถ้า
มัน
มันดีนะฮะ
อะไรอะไรหาได้ไม่ต้องไปดัดแปลงมันก็น่าจะจบได้ง่าย
ดี ใช่ใช่ครับ ใช่
ครับ ใช้รถเก่านะครับ อย่าลืมเงินถึงนิดหนึ่ง
<chuckles>
นะครับ แล้วก็หาช่างที่มีประสบการณ์
รถ รถใหม่ก็อยากมีเหมือนกันครับ
<laughs>
เพราะมันเสร็จรถเก่าหมด
ใช่
<chuckles>
แต่บางทีรถใหม่นะก็ ผมว่ารถใหม่สมัยนี้มันเหมือนรถเพื่อใช้ในการเดินทางอย่างเดียวอะ
เขาก็สบายนะฮะรถใหม่
ใช่ไหม แต่แบบ เสน่ห์มันยังไงไม่รู้แต่แต่สุดท้ายก็คือรถมันก็ต้องทำให้ให้มันถึงให้มันให้มันจบ
<chuckles> ใช่พอพอพอด้านจริง
ใช่ไหม
ก็ก็ก็เที่ยวกับเขาจริงๆฮะเราก็ได้ได้พาเขาไปเที่ยวเขาก็พาเราก็ไปเที่ยวเราก็รู้สึกว่าเราเขาก็
ครับ ครับ
happy เราก็ happy
ครับ
อ่าเราดูแลเขาดีเขาก็ดูแลเราดีเหมือนกันเขาก็
ครับ เพราะสมัยแบบห้าสิบปีแล้วรถพวกนี้มันก็วิ่งทั่วโลกทั่วประเทศกันเหมือนกันใช่ไหมมันก็ไปได้ถ้าเราทำได้มันก็วิ่งได้เหมือนเดิมนะครับแต่หลายๆคนก็อย่างที่บอกไม่ถึงนะแล้วก็ซ่อมตามมีตามเกิดไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวก็เสียนู่นเสียนี่ผมเหมือนคนคนหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ถึงถึงบอกว่าช่างเนี่ยสำคัญนะ
<chuckles> มีรถเก่านี่ ใช่ครับ
ถ้าได้ช่างดีแล้วไว้ใจได้แล้วคุยกันรู้เรื่องเนี่ย
ครับ
รถรถอย่างเงี้ย
ครับ
เอาอยู่ก็สบายแล้วใช้ได้ทุกวันเลยใช้ได้ทุกวันนะใช้งานได้ทุกวัน
ครับ ครับ อืม
คืออย่างอย่างโฟกเนี่ยเราก็มีในกลุ่มโฟกก็มีหลายคนนะอย่างอ้นโอดี้เนี่ยก็เป็นรุ่นน้องที่น่ารัก
ครับ ครับ
นะฮะเราก็เรานับถือกัน
ครับ
แกก็โทรไปฝากผมไว้
รักกัน แล้วก็
ครับ
เรามีอะไรเราปรึกษากันเราไม่ได้อะไรฮะเราก็เออก็ได้ความช่วยเหลือได้เพื่อนการขับรถเก่าพวกนี้ฮะมันนอกจากมันจะได้ความสนุกแล้วมันได้เพื่อน
ครับ ครับ
มันเขาเรียกเพื่อนตลอด
อืม
เราไปจอดที่ไหนคนก็มาหาแล้วเราก็ได้ได้เพื่อนใหม่
ครับ
ได้เพื่อนใหม่ได้เพื่อนใหม่ตลอดแล้วสนุกดีฮะขับไปก็มีคนโบกมือให้อะไรเงี้ย
ตลอดนะพี่เนอะ
ตลอดตลอดรู้สึกเราก็ happy
ที่พี่บอกคัน Defender ที่ขับกลับมาก็มีแต่คนเข้ามาคุย
ใช่ใช่ใช่ก็สนุกฮะ
ครับ เป็นสร้างมิตรภาพบนถนนได้ด้วย
สร้างมิตรภาพ
ถูกครับ
แต่ทีนี้ผมเห็นคนไปทำรถเชียงใหม่เยอะมากนะ
ก็เป็นแหล่ง
ไม่รู้ หลายสายมากเลยนะที่ไปไปทำรถอยู่เชียงใหม่
หลายสายฮะ
ผมว่าก็เหมือนกรุงเทพแหละครับ
ใช่
เออ
คือแต่ว่าอย่างรถผมเนี่ยผมทำที่เชียงใหม่ แต่บางอย่างเขาก็ส่งเข้ามาทำกรุงเทพเพราะว่าเขาจะเลือกว่าในแต่ละประเภทที่จะทำที่ไหนดีเขาจะเลือกทำที่นู่น
ครับ ครับ
ยอมเสียเวลาเขาก็สไลด์รถลงมา
อืม ใช่
เดี๋ยวนี้พวกอะไหล่ต่างๆมันสามารถจะหาได้ worldwide อะไรเงี้ยฮะ
อ่าง่ายขึ้น
มันหามันทำรถง่ายขึ้น
ครับ
นะฮะอย่างอย่างอย่างเราทำสีอู body อะไรอย่างเงี้ยผมก็มีมีมีพี่คนที่คอยดูแลคือพี่อู
ครับ ครับ
นะฮะเขาคอยทำเนี่ยพวกพวกตัวถังตัวถึงอะไรเนี่ยแล้วก็อีกอันนึง ที เจ Garage ก็ผมก็รถตัวนี้พวกนี้ก็เป็นของที
ต่อทีเจการาจครับ
เจ Garage ครับ
แต่รถดูเนียบมากเหมือนรถใหม่เลยครับรถสวยมาก
ใช่ฮะ ที เจ Garage เขาก็ทำงานสวย
ครับ
ครับ
พวกนี้ก็ต้องใจเย็นด้วยนะคือ <chuckles> ไม่ใช่
ใช่ใช่
เดือนเดียวเสร็จ <chuckles> ไม่มีนะ
ใช่ใช่ใช่
มีหลักปีหมดนะครับก็ถ้าอยากได้รถดีแล้วก็ราคาคุ้มค่าราคาใช้งานได้ง่าย
หลายเรื่องครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้แม้แต่อะไหล่อะไหล่หลายๆตัวเนี่ยเก็บไว้ก็ขึ้นแล้วฮะก็มีรุ่นน้องอีกคนสนิทกันชื่อป้อง
ใช่ เออครับ
นะฮะเขาเขาก็อันนี้เขาจะมาสายโฟล์เขารู้ลึกมากแล้วเขาก็จะมีอะไรแปลกๆแล้วก็เ
ครับ ครับ
อื้อหือ
ขาก็จะแบบหาของ
ของหายากหมดเลย
ครับ
ของหายากแล้วก็หาของให้เราตลอดสนุกฮะน้องป้องก็คือคอยแนะนำเขาจะรู้เรื่องโฟล์เป็นที่ปรึกษาเรื่องโฟล์นี่ทุกคันของผมก็ปรึกษาน้องป้องเนี่ยแหละ
ครับ ครับ อืม ใช่ ทุกอย่างเป็นมูลค่าหมดนะครับของเก่าตอนนี้
มันมูลค่าหมดเราก็เลยคิดว่าเออใส่เงินไปมันก็อยู่ในนั้นนะ
ใช่ครับมันเก็บเงิน
อืม ครับ
ถ้าคิดคิดอย่างนั้นนะฮะ
เลยพี่ เป็นของเก็บเงิน
ใช่ๆ
ก็คงอาจจะบ้านิดนึงนะผมว่าแต่ก็มันก็โอเคนะ
ๆ นั่นแหละ ก็คืออย่างที่ผมบอกอีกที ทำจบแล้วคุณได้ใช้งานด้วย ไม่ทำจบปุ๊บ
ใช่
หวังจะขาย แต่ตัวเองไม่อยากจะใช้แล้ว
คือรถถ้าไม่ใช้มันก็เสีย
คือ ใช่ จอดปุ๊บมันก็
คือผมว่าได้สองมุมโทษนะครับ นั่งมองก็มีความสุข ขับก็มีความสุข
ครับ
อ่า
อา
ได้ทั้งสองสองมุมเลยครับ
ครับ ส่วนใหญ่ <chuckles>
เพราะพี่หนูเป็นคนชอบความคลาสสิก
เออแล้วแล้วที่อีกอย่างหนึ่งนะที่เราทำให้เราเล่นรถได้ภรรยาด้วย ภรรยาผม ภรรยาบอม ไม่ไม่เคยติ่งเรื่องการเล่นรถ
ครับ
การเล่นของเล่นซึ่งเขารู้ว่าเรา เราเล่นแล้วเรามีความสุข
อา ครับ
แล้วก็เขารู้เขาเห็นว่าที่เราเล่นอ่ะมูลค่ามันอยู่ในนี้
ครับ
ถ้าเกิดวันดีคืนดีเราขาย
อา ก็มัน
ราคามันไม่ขาดทุน
อา
และเผลอๆก็กำไรด้วยแล้วแถมเรายังได้ความสุขเราก็พาเขาไปเที่ยวเขาก็ไปเที่ยวกับเรา
อา ครับ ครับ
ไม่รู้เขาร้อนหรือเปล่านะแต่ว่าเขาก็ไปกับเรา
ร้อนฮะ พี่ดาวบอกผมบ่อยครับ
<laughs> อ่า ข้ออ้างนะครับ ข้ออ้างกับ
ไม่กล้าถาม
พี่ดาวบอกผมบ่อยครับ
ภรรยา
ไม่กล้าถาม
ข้ออ้างกับภรรยาในการซื้อรถเก่านะครับ บอกว่ารถมูลค่าจะขึ้นนะครับ ของมูลค่าก็ขึ้นนะครับ
แต่ภรรยาพี่หนูนั่งทุกคันนะครับ
แล้วก็จะปลอดภัย ครับ
นั่งทุกคัน
แล้วก็ happy กับทุกคัน แต่อาจจะมาบ่นลับหลังกับผมว่าคันนี้เหนื่อย แต่ว่าแกก็แกก็มีความสุขครับ
<chuckles> ก็มีความมีสนุกสนุกกับมัน
ขึ้นยานแม่มาทุกคัน
แกมีความสุข ใช่
ภรรยาก็ขึ้นยานแม่มาทุกคันเหมือนกัน
<chuckles> แต่ก็ดีครับ ก็มี มี มีคู่ที่
เขาก็โชคดีเขาเขาก็ enjoy ด้วยเราไปเขาก็ทำอาหารกิน
สนุกร่วมกันนะครับ กับกิจกรรม ต่างๆครับ
นั่งกินดื่มไว้นั่งชิลๆอะฮะชีวิตพอพอเริ่มพอเริ่มแก่แล้วผมว่ามันก็เหลือกันสักสองคนเอง
ครับ ใช่ ๆมันก็ไม่ไม่มีอะไรใช่
ลูกก็ไม่ค่อยไปกับเราแล้วโตแล้ว
อา
เราก็ไปกันตายาย
ก็เหลือแค่นี้สุดท้าย <chuckles>
ใช่ใช่ก็เที่ยวกันเขาก็ happy ก็โชคดีที่ว่าเราคล้ายๆกันอย่างบอมกับทิปก็
ครับ ครับ ครับ
ก็คล้ายกันเห็นเที่ยวก็เที่ยวนี่ก็เที่ยวแหลกเหมือนกัน
คล้าย ๆกัน ครับ
ฮะ
อา ฟังไว้นะครับ ภรรยา
น่าจะเป็นจุด
กับสามี น่าเป็นจุดที่ส่วนหนึ่ง
ทำที่ทำให้เราได้เล่น
ใช่
ที่ที่
ต่อกันง่าย
ใช่ถ้าเกิด
ทำให้เราเล่นต่อได้ครับ
ขึ้น
ถ้าเกิดถ้าเกิดภรรยาไม่ไปด้วยเราก็ไม่รู้จะไปกับใครเหมือนกัน
ครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ก็คือว่า บอกภรรยารถพวกนี้ราคาขึ้นหมดนะครับ
อ่าใช่ใช่
ของแต่งก็ราคาขึ้นนะครับ
ใช่ใช่
บอกไปก่อนแค่นี้เอง
ใช่
เงินไม่สูญหายไปไหน ขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้บอกไปก่อน
ใช่ใช่
ต้องให้ภรรยาปล่อยพ่อบ้านเล่นของ
นะ นะ
ใช่
อย่างนี้ครับ
อ่าแล้วก็ชวนภรรยามาด้วย
ใช่ใช่
มาไม่มาก็ไม่รู้นะ อย่างน้อยคือเราก็ได้เล่นก่อนแล้ว เอาครับ ก็ สุดท้ายขอฝากทุกคนไว้นิดนึง ตอนนี้ขอขอบคุณพี่หนูมากด้วยเหมือนกันนะครับว่า
ครับด้วยความยินดีครับสนุกครับ
รู้สึกพอทราบว่าไม่เคยให้ใครเข้ามา
ไม่
เคย
<chuckles> ถ่ายในบ้าน
ไม่
ขอบคุณบอมด้วยนะครับ เราเจอกับแต่คนใจดีใจดีนะ ที่ให้เราไปตามบ้านเขานะ หลาย หลายคลิปแล้วนะครับ ก็ผู้ชมก็สนใจเยอะนะครับมีคนสนใจเยอะในการที่เราไปดูตามดูของสะสมต่างๆนะครับ
ครับ
ก็ยังไงก็ฝาก Go and Flow ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝาก Subscribe Like Share นะครับ Go and Flow นะครับ แล้วก็ ฝาก ทุกคนที่นี่ไปด้วยนะครับใครมีปัญหาเรื่องของรถ โฟล์ก
ครับ
อาจจะติดต่อพี่หนูหาทาง Facebook กันดูนะครับ
ได้ครับได้ครับ
นะครับแล้วก็ของพี่บอมเขานะครับก็เรื่องของ
ผมก็คนบ้า
Land Cruiser Land Rover อะไรพวกนี้ได้หมดทุกอย่าง
นิดหน่อยครับ
ครับ
นะครับใครอยากสนใจรถประเภทนี้หรือสนใจ อะไรไงวิธีการคุยกับภรรยาอะไรก็ว่ากันไปครับได้หมด
ครับผม
นะครับก็ เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าก็มีเตรียมไปแล้วนะครับมีเด็ดๆอีกบ้านหนึ่งนะครับแล้วก็ จะพาทุกคนไปดูอันนี้อาจเป็นสายสองล้อนิดหนึ่งนะครับขอฝาก Go and Flow ไปด้วยครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ